คือผมรับบทเป็นปัทวีนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบเพศเดียวกันครับ แล้วทางบ้านก็ ไม่ชอบไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ครับเลยทำให้เขาเนี่ยต้องออกมาสู้ชีวิตครับด้วยการที่เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าการที่ชอบเพศเดียวกันเนี่ยไม่ได้มีผลต่อชีวิตเขาเลยออกมาครับ แต่ว่าด้วยทันใดนั้นครับเขาก็ มีคนรักด้วยครับแต่ว่าคนรักก็ได้ทิ้งเขาไปเลยทำให้รู้สึกว่าแบบโลกทั้งใบมีนายคนเดียวครับมันก็เลยได้พังไปหมดเลย โดยด้วยการเขาเลย คิดที่จะคิดสั้น แต่ก่อนที่เขาจะคิดสั้นเนี่ยเขาได้มาเจอเด็กคนหนึ่ง ที่แบบว่าใสๆซื่อๆ character เขาจะดูเหมือนแบบสติไม่โอเคอะครับทำให้รู้สึกว่าปัทวีเนี่ยรู้สึกว่าอยากอยู่กับเด็กคนนี้ เพราะว่าอยู่แล้วรู้สึกว่าไม่ต้องคิดอะไร ก็ทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนมุมมองการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นชีวิต เหมือนดึงมาอีกภพหนึ่ง <laughs> จากที่จะไปแบบสู่ขิตเนี่ยครับก็เลยได้เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิดจนมาเจอเด็กคนนี้ครับ